สวัสดีครับพบกับพี่ตั้มใน Tamtoys Channel นะครับวันนี้พี่ตั้มมีงานของเล่นนะครับเป็นซื้อเขาเรียกว่าอะไรซื้อขนมแถมของเล่นนะครับกับการ์ดเนอะ Justice League นะครับนี่นะครับพี่ตั้มเดี๋ยวมาจะบอกหัวข้อที่น่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับพี่ตั้มเองเนี่ยชอบทำอะไรที่เป็นประโยชน์อยู่แล้วนะครับแล้วก็จะไม่ค่อยชอบทำซ้ำกับคนอื่นนะครับในหัวข้อนี้ก็อีกเช่นกันนะครับพี่ตั้มจะ บอกนะครับทริคในการเลือกการ์ดทองนะครับของ Campus Justice League นะครับพี่ตั้มเชื่อว่าน่าจะ ถ้าไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับก็เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วกันนะเอาเป็นว่าเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับจากการที่ลองมาค่อนข้างเยอะมากนะครับแล้วก็ลองผิดลองถูกรวมทั้งดูใน YouTube ด้วยนะครับอย่าเพิ่งไปเชื่อใครนะครับนี่มาดูคลิปพี่ตั้มก่อนนะครับรวมถึงพี่ตั้มเองนะอ่าอย่าเพิ่งเชื่อนะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมพี่ตั้มดูคลิปหลายคลิปนะค่อนข้างที่จะมั่วนะครับในการที่จะนะคัดสรรในการที่จะลุ้นให้ได้การ์ดทองนะแต่ว่าคลิปนี้เนี่ยพี่ตั้มคิดว่ามีความเป็นไปได้ค่อนข้างจะสูงมากๆนะในจากประสบการณ์เนี่ยพี่ตั้มซื้อมาแบบนี้นะครับนี่อย่างนี้เลยนะครับอันนี้ซื้อจากในโลตัสนะครับเป็นห่อละห้าบาทนะครับคือทางแคมปัสเนี่ยเขาจะทำแคมเปญอ่ะ Justice League เนี่ยมีอยู่สองแบบนะครับคือราคาห้าบาทกับราคาสิบบาทนะครับคือห้าบาทเนี่ยก็แถมใบเดียวนะครับสิบบาทก็แถมสองใบนะครับรวมถึงเขาจะมีล็อตการผลิตด้วยนะครับซึ่งตรงนี้สำคัญมากๆเลยนะครับสำหรับล็อตการผลิตนะเดี๋ยวเราจะคุยกันนะในคลิปวิดีโอนี้แหละ แบบนี้นะครับคือห้าบาทนะครับส่วนอีกแบบนึงนะครับพี่ตั้มเอาให้ดูก่อนนะครับอย่าเพิ่งใจร้อนนะครับน้องๆที่กำลังเข้ามาดูคลิปพี่ตั้มนะครับอ่ะอันนี้จะเป็นสิบบาทนะครับสิบบาทเนี่ยก็จะซองใหญ่กว่านะครับแล้วก็จะมีการแปะอยู่ด้านหลังนะครับซึ่งก็หาซื้อได้ตามเซเว่นอะไรพวกนี้อยู่แล้วนะครับแต่สิ่งที่สำคัญที่พี่ตั้มจะแนะนำนะครับในการที่จะเรียกให้ได้การ์ดทองแบบนี้นะครับนี่พี่ตั้มเอาให้ดูนะครับ อันนี้พี่ตั้มซื้อมาในคราวเดียวกันเลยนะครับครั้งเดียวเลยนะครับก็ได้จำนวนเยอะพอสมควรเลยอ่ะนะใช่ไหมเออแล้วก็เออมีจำนวนการ์ดปกติด้วยเดี๋ยวพี่ตั้มเอาให้ดูแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นการ์ดปกติที่พี่ตั้มแกะมานะครับซึ่งนี่แหละก็มาจากนี่ขนมที่พี่ตั้มไปซื้อมาเป็นแพ็คแบบนี้เลยนะซึ่งเป็นแพ็คแบบนี้จริงๆควรจะมีการ์ดทองให้เราลุ้นบ้างใช่ไหมอ่าแต่ว่ามันก็ไม่มีเท่าที่พี่ตั้มแกะมาหลายหลายแพ็คแล้วนะครับก็จะได้เป็นการ์ดลักษณะแบบนี้ซึ่งเป็นลักษณะสีสีทั่วไปนะครับนะแล้วก็วันนี้คลิปพี่ตั้มเนี่ยจะมาพูดถึงเรื่องของคุณภาพงานด้วยนะครับก็มาเมาส์มาบ่นตามสไตล์พี่ตั้มเหมือนเดิมนะครับเพื่อเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี่แหละนะอ่ะเดี๋ยวมาบอกตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะได้ตรงตามหัวข้อคลิปนะครับวิธีการเลือกนะครับเพื่อให้ได้การ์ดทองนะครับก็คือว่าให้เราดูล็อตการผลิตนะในวันที่แปดเดือนสิบนะครับก็ดูจากตรงนี้ได้เลยนะครับวันที่แปดเดือนสิบ สองพันยี่สิบสองนะครับพี่ตั้มโฟกัสชัดไหมนะครับเท่าที่พี่ตั้ม ได้การ์ดทองมานะครับพี่ตั้มเชื่อว่า เก้าสิบถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับค่อนข้างจะชัวร์นะแล้วก็วิธีการเลือกนะครับไม่ต้องเอ่อไปสนใจนะครับว่าถึงมีใครจะบอกว่า ห่อนี้ห่อละสิบบาทใช่ไหมเขาก็จะมีมามาสองมาสองห่อแบบนี้เอ้ยมาสองมาสองการ์ดสองซองแบบนี้นะครับไม่ต้องไปสนใจนะครับว่าใครจะบอกว่ามันจะต้องเลือกแบบหันหน้าหันหลังอะไรไม่เกี่ยวนะครับหรือจะบอกว่าให้เราส่องดูนะครับว่าเออมีทองเหลือบหรือเปล่านะครับซึ่งไม่จริงนะ <laughs> มันส่องดูแทบไม่ได้เลยนะครับวิธีการส่องเนี่ยจริงๆอ่ะมันดูได้นะครับแต่ว่าอาจจะต้องแกะออกมาจากซองนะครับแล้วส่องนะซึ่งพี่ตั้มเองเนี่ยนะครับมีวิธีการนะครับแต่อาจจะไม่ได้บอกไปนะครับเพราะว่าเดี๋ยวอาจจะเป็น ลักษณะแบบเอ่อไปทำให้เกิดผลเสียมากกว่าผลดีนะครับแต่สิ่งที่พี่ตั้มจะบอกและแนะนำได้เลยในคลิปนี้คือนี่นะครับให้ดูล็อตการผลิตเท่านั้นไม่ต้องไปกังวลมันจะหันหน้าหันหลังนะครับไม่ต้องไปส่องของเขานะครับหรือบางทีเนี่ยมันทำทำให้การ์ดเขายับเสียหายด้วยอีกเนี่ยก็ไม่ดีนะครับ ถ้าเป็นล็อตนี้นะครับแล้วก็เป็นแบบสองสิบบาทนะครับพี่ตั้มการันตีว่ายังไงยังไงก็ได้ทองแค่นั้นเอง <laughs> จบคลิปแล้วนะครับ <laughs> ใครที่มาจุดประสงค์นี้นะครับก็ ทำตามที่พี่ตั้มบอกได้เลยนะครับล็อตวันที่แปดเดือนสิบ สองพันยี่สิบสองใช่ไหมปีสองพันยี่สิบสองเท่านั้นนะครับก็แบบนี้นะครับก็เป็นซองสิบบาทนะครับก็หาซื้อได้ตามเซเว่นมีการ์ดทองให้ลุ้นแน่นอนนะครับแต่ว่าถามว่ามันมีแทบจะทุกซองไหมมันเท่าที่พี่ตั้มเปิดดูนะครับมันไม่ได้มีทุกซองนะครับแต่ว่าการันตีว่าร้อยละเก้าสิบขึ้นไปนะครับอ่ะก็ซื้อมาเยอะหน่อยยังไงเจอทองแน่นอนนะเอาเป็นว่าแบบนี้แล้วกันนะครับซึ่งอันนี้พี่ตั้มก็ซื้อเยอะพอสมควรนะครับแต่ว่าไม่ได้ซื้อเยอะระเบิดระเบ้อเหมือนตอนที่ซื้อ ล็อตจากโลตัสหรือเซเว่นที่มันไม่ใช่ล็อตแปดนะไม่ใช่ล็อตวันที่แปดเดือนสิบนะก็จะเป็นพวกการ์ดสีสีค่อนข้างเยอะกว่าการ์ดทองนะอ่ะก็ประมาณนี้นะครับพี่ตั้มบอกเท่านี้ก็ไปหาซื้อหา
Okay.
จับกันได้นะครับไป ตำกันได้ที่เซเว่นทั่วประเทศนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบงานของแคมปัสนะแล้วก็ Justice League อะไรพวกนี้นะครับของ ดี ซี นะครับตอนนี้ก็กระแสค่อนข้างดีนะกับอะไรนะที่คล้ายๆตัวชาแซมนะเดอะอะไรแบ็กอดัมเออแบ็กอดัมแม่เดอะนะ <laughs> ซึ่งพี่ตั้มไม่ได้แบ็กอดัมนะครับน่าเสียดายนะครับทั้งการ์ดทองแล้วก็สีสีอ่ะเดี๋ยวทีนี้นะครับอ่าใครได้จุดประสงค์ดังนี้แล้วนะครับคือเปิดคลิปมาเพื่อจะดูแล้วก็จบแล้วนะครับแต่ว่าหลังจากนี้เดี๋ยวพี่ตั้มจะบอกรายละเอียดนะครับเกี่ยวกับการเก็บสะสมแล้วก็เรื่องของการ์ดนะว่ามีคุณภาพอะไรยังไงนะครับรวมถึงการรักษาอะไรแบบนี้ด้วยดูกันเลยดีกว่านะครับสำหรับการ์ดทองนะการ์ดทองของ
มาเริ่ม
Justice League เนี่ยเขาบอกว่าเขามีมาให้ทั้งหมดสามใช่ไหมสามสิบแบบนะครับเป็นการ์ดทองแบบนี้นะครับซึ่งอ่าการไปหามาก็พี่ตั้มบอกไปตอนต้นคลิปแล้วเนอะ สามสิบแบบเนี่ยนะครับก็จะมีนะครับ ตัวเลขนะอยู่ตรงนี้นะครับซึ่งแต่ละตัวก็อาจจะมี สอง character สองใบนะครับ character หนึ่งแล้วกันจะมีจะมีสอง act อ่าบอกงี้แล้วกันนะครับ จะมีสอง act เนี่ยก็จะมี number นะครับ อันนี้ก็จะเป็น The Leader Leader Riddler หรือเปล่าใช่ไหมเออถ้าอ่านชื่อผิดขออภัยนะครับ พี่ตั้มไม่ได้ตามพวก ดี ซี สักเท่าไหร่นะครับ อันนี้แน่นอนนะซูเปอร์แมนนะครับ Wonder Woman นะครับเนี่ยมีสอง act นะ Wonder Woman นะถ้าตัวที่ตัวดังๆเขาก็จะมีสอง act นะอันนี้ครบสอง act เลยอะไรอย่างนี้โรบินนี่น่าจะมี act เดียวนะครับ อันนี้พี่ตั้มได้มาซ้ำนะสีทองก็ค่อนข้างสวยงามเลย อันนี้เป็น Green Lantern นะครับ แต่ว่าเป็นเป็นผู้หญิงไงจริงๆ Green Lantern ต้องเป็นผู้ชายป่ะเอออันนี้เป็นผู้หญิงนะ คงจะ เป็นอีกจักรวาลหนึ่งหรือว่ายังไงนะหรือว่าเป็นคล้ายๆกับชีฮักอะไรแบบนี้หรือเปล่าจักรวาลเดียวกันแหละนะครับ แต่ว่าก็เป็นตัวตายตัวแทนขึ้นมาอะไรแบบนี้นะครับ อ่าตัวนี้ก็ได้เยอะเลยนะครับ <laughs> อันนี้พี่ตั้มชอบมากเลยนะครับ The Joker นะครับ The Joker นี่มีมีสอง act นะครับอ่านะครับน่าน่าสะสมมากๆ The Joker นี่คือมันคือดูเด็กคือสีมันตัดกับสีทองดีนะครับ คือมันเออ background สีทองไม่ต้องเป็น background แต่ว่าถ้าเป็นสีสีนี่เขาจะเป็น background เป็นเป็นเรื่องราวอยู่ด้านหลังด้วยนะครับ ก็ก็คนละแบบนะครับ แต่ว่าสีทองเนี่ยยังไงมันสวยกว่าอยู่แล้วนะครับ แล้วมันก็ค่อนข้างที่จะน่าสะสมมากๆนะแล้วก็งานที่มาเนี่ยนะครับพี่ตั้มแอบตินิดนึงแล้วกันนะครับรอยค่อนข้างเยอะมากๆนะครับ เนื่องจากการผลิตนะครับ การทำงานอะไรเงี้ยการ คิว ซี เขาคงไม่ได้ละเอียดมากนะครับ เพราะว่า มันเป็นการ์ดแถมขนมอ่ะเขาไม่ได้ผลิตการ์ดอย่างเดียวนะครับ แต่ว่ามันดีไหมมันมันดีมากๆเลยนะครับ จะมีติก็แค่มีรอยนะครับ แล้วก็สิ่งที่พี่ตั้มไม่ชอบเลยคือขนาดเล็กนะครับเนี่ยจะเห็นว่าพี่ตั้มกำสมิธเลยนะครับ ซึ่งเวลาจับการ์ดอะไรแบบนี้นะครับ ถ้าคนที่โตหน่อยอะไรอย่างเงี้ยจะรู้สึกมันเล็กมาก แต่สำหรับสำหรับเด็กๆคงจะไม่ค่อยมีผลมั้ง แต่ว่าการ์ดอะไรพวกนี้พี่ตั้มก็ยังยืนยันนะครับ คือส่วนใหญ่จะเป็นแบบพวกดักแก่ <laughs> คือคนที่อายุเยอะหน่อยนะครับ ประมาณรุ่น สามสิบ ไปแล้วเนี่ยก็จะซื้อเยอะนะ <laughs> คือ ยี่สิบ กว่านั่นแหละนะครับ คือคือคนโตแล้วนะครับ พี่ตั้มก็คิดว่า เอ๊ะทำไมทางผู้ผลิตเนี่ยน่าจะ ไปผลิตไซส์ที่มันใหญ่กว่านี้นะครับ ซึ่งจริงๆพี่ตั้มเข้าใจนะครับ อย่างไซส์ไซส์ไพ่ทาโร่นะครับ อันนี้นะครับ ก็เป็นไซส์ที่เมืองไทยผลิตได้ใหญ่สุดนะครับ อันนี้จะเป็นไซส์ใหญ่นะ จะไม่ได้ไซส์ขนาดเท่ากับโปเกมอนนะครับ อันนั้นกระดาษในเมืองไทยจะไม่มีนะครับ อันนี้พี่ตั้มพอเข้าใจนะครับ คืออ่าน่าจะเป็นตัวแท่นพิมพ์อะไรแบบนี้นะครับ น่าจะไม่มีนะครับ ใหญ่สุดน่าจะเป็นประมาณแบบนี้พี่ตั้มเข้าใจ แต่ว่าเป็นไซส์นี้ก็ได้เนี่ยเนี่ยเห็นไหมอันนี้คือก็ยังใหญ่กว่านะครับเนี่ยไซส์เนี้ยก็ทำไซส์นี้ไปเลยก็ได้ จับก็ยังรู้สึกว่ามันโอเคกว่านะครับ ไปทำไซส์เล็กเนี่ยนะครับ คือความกว้างเนี่ยนะครับ เล็กลงมานิดนึงนะครับ แต่ความยาวนี่คือโอ้โหห่างไกลเลยนะครับ คือทำไซส์นี้ก็ได้นะครับ ถ้าในเมืองไทยเราไม่มีกระดาษนะไม่มีแท่นพิมพ์ไซส์อะไรแบบนี้นะครับ ก็ทำเป็นไซส์ใหญ่ขึ้นมาสักหน่อยก็จะดีนะครับ รวมถึงนะครับหีบห่ออะไรแบบนี้มันบางนะครับ ไอตัวพลาสติกที่มันมาเนี่ยนะครับ พอมันบางเสร็จเนี่ย เวลาเราขนส่งเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดรอยนะครับ โดยเฉพาะสีทองเนี่ยมันเป็นรอยง่ายนะ อันนี้ก็เป็นข้อที่ตินิดนึงแล้วกันนะครับ แต่ว่างานดีมากนะครับเนี่ย เดี๋ยวพี่ตั้มส่องให้ดูใกล้ๆนะครับ จะเห็นว่าโอ้โหแม่งทอง <laughs> คือทองจริงเลยอ่ะนะครับ โอ้โหทองสวยมากนะครับ คือเป็นการพิมพ์ทองที่พี่ตั้มรู้สึกว่าเฮ้ย ดีนะคือมันดีทุกใบเลยอะนะครับ งานพิมพ์ทองเนี่ยสวยนะครับแล้วก็คุ้มค่าคุ้มราคามากนะครับถ้าไปซื้อนะครับซองละสิบบาทได้สองใบเท่ากับใบเท่าไหร่ห้าบาทเองได้กินขนมด้วยนะครับกับงานพิมพ์ที่ค่อนข้างดีแบบนี้นี่ถือว่าคุ้มอยู่แล้วนะ แต่ว่าถ้าเป็นงานสีสีนี่พี่ตั้มว่าธรรมดาเข้าไปอีกนะครับคือมันก็จะอ่อนดอยลงไปมากนะครับถามว่ามันดีไหมมันก็ดีก็น่าสะสมเพราะว่ามันก็ก็มีก็มีเกือบครบอะนะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบ character ดี ซี ต่างๆนะครับมีหลายตัวเลยเนี่ยอย่างแบทเกิร์ลเราไม่ค่อยได้เห็นใช่ไหมก็ยังมีเนี่ยก็สวยงามนะแล้วก็พี่ตั้มรู้สึกว่ามันจะมีลักษณะเป็นเต็มตัวแล้วก็ครึ่งตัวให้เก็บสะสมด้วยอย่างแบทแมนเนี่ยนะครับก็จะเป็นลักษณะเต็มตัวหนึ่งใบแล้วก็จะมีครึ่งตัวด้วยมั้งนะครับเดี๋ยวพี่ตั้มขอดูหน่อยเอาแบทแมนไม่มีนะครับเดี๋ยวขอดูภาพที่มันเป็นเต็มตัวกับครึ่งตัวที่มี ไม่มีว่ะ <laughs> โอเคพี่ตั้มไม่ได้นะครับแต่ที่พี่ตั้มเห็นใน YouTube แล้วกันนะครับคือแบทแมนเนี่ยเขาจะมีเป็นครึ่งตัวด้วย crop เข้ามานะครับก็จะแน่นๆเหมือนคล้ายๆกับไซบอร์กอย่างเงี้ยนะครับอีกหนึ่งใบนะครับก็จะเป็น character ที่เราชื่นชอบมันอยู่แล้วนะรวมถึง action ที่มันเพิ่มหลากหลายมากขึ้นนะรู้สึกจะมีเจ็ดสิบแบบนะครับเดี๋ยวพี่ตั้มจะขึ้นไว้ให้นะครับจะได้เป็นประโยชน์ต่อคนสะสมนะแล้วก็ไอ้อย่างนี้มีสามสิบแบบนะครับส่วนการเก็บสะสมพี่ตั้มคิดว่านะครับถ้าได้การ์ดทองมาแล้วนะครับกันนะกันเพื่อไม่ให้แบบมันเสียหายหรือเป็นรอยได้ง่ายให้ใส่ซอง sleeve นะครับเป็นซอง sleeve อย่างเงี้ยนะครับพี่ตั้มเอาให้ดูนะครับไซส์มันไม่ตรงหรอกนะ คืออันนี้มันเป็นไซส์ใหญ่นะครับพี่ตั้มเอามาใส่การ์ดไพ่ทาโร่นะครับเนี่ยมันจะใหญ่หน่อยนะครับลักษณะแบบนี้นะครับซึ่งไปหาซื้อไซส์เอาที่มันจะเหมือนไซส์โปเกมอนก็ได้นะครับคือไซส์พอดีมันอาจจะไม่มีนะครับสำหรับไซส์ของแคมปัสนะไซส์พอดีไม่มีก็จะไซส์เล็กกว่านี้หน่อยก็จะเป็นไซส์ของโปเกมอนอ่ะมันก็จะเนี่ยมันก็จะเล็กลงกว่านี้นะครับเวลาใส่ก็จะพอดีนะครับให้ให้ให้เก็บแบบนี้นะครับจะดีที่สุดนะคือจะไม่ไม่เป็นรอยนะครับแล้วก็อยู่กับเราได้นานนะครับนะก็พี่ตั้มแนะนำไว้แบบนี้แล้วกันสำหรับใครที่จะเก็บสะสมนะลงทุนซื้อซองสักนิดนึงนะครับน่าจะดีกว่านะครับนี่นะครับอันนี้ก็เป็นซองที่เขาให้มานะครับตอนแรกนะก็จะบางๆหน่อยนะ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับ มีอะไรที่ต้องพูดถึงอีกไหมนะอันนี้พี่ตั้มมาให้ดูสีสีก่อนละกันนะครับอันนี้เป็นงานพิมพ์สีสีนะครับคือมันสวยไหมมันสวยแหละนะครับนี่มันก็คุ้มค่านั่นแหละนะจริงๆซองมันก็ซองละห้าบาทนะซองละสิบบาทก็มีสองใบแล้วตกใบละห้าบาท ใช่ไหม เออก็ตกใบละห้าบาทได้ขนมกินด้วยนะอย่าลืมนะเหมือนเราซื้อขนมแหละนะครับก็งานก็ถือว่าไม่ได้แย่นะครับกระดาษก็ มันก็ยังแบบที่จำว่ามันก็ยังไม่ค่อยเด้งเท่าไหร่นะครับมันก็จะออกแนวแข็งๆแล้วถ้าหักก็คือจะหักไปเลยนะครับแต่ว่าด้วยรูปแบบของการพิมพ์แล้วเนี่ยนะครับไม่มีทิฏฐิเลยนะครับสำหรับสีทองนะครับพี่ตั้มเคยรีวิวงานที่เป็นงานวันพีซนะครับของยำยำมาม่าช้างน้อยอะไรอันนั้นก็น่าเก็บนะครับอันนั้นก็สีทองสวยงามเลยสำหรับของเล่นที่เป็นการ์ดแถมขนมนะมาคราวนี้ก็ แคมปัสนะครับนะก็ทำได้ดีมากๆเช่นกันนะครับกับงานพิมพ์สีทองวิ้งวังแบบนี้นะครับก็สวยงามมากๆนะพี่ตั้มเอาให้ดูนะครับก็เดี๋ยวปิดคลิปกันเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวพี่ตั้มยื่นให้ดูทีละใบทีละใบที่เป็นการ์ดทองนะพี่ตั้มจะซูมมาให้ดูนะครับว่าความสวยงามของการ์ดมีขนาดไหนนะครับความคมชัดนะครับสวยงามมากเลยนะครับคมชัดเนี่ยดีมากๆนะครับโคตรคมนะครับโคตรคมนะดีครับเด้งออกมาเลยนะครับแล้วก็ทำเป็นนูนสามมิติออกมาด้วยนะครับไม่ใช่แบบว่า เรียบไปนะ คือมีความนูนขึ้นมานะครับโจ๊กเกอร์นี่พี่ตั้มชอบมากๆเลยนะครับสำหรับใครที่เป็นแฟนโจ๊กเกอร์นะ วาคีนฟีนิกอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับก็เก็บเป็นลักษณะงานของแอนิเมชันไปนะก็สวยเหมือนกันนะครับแบบนี้นะครับก็จะมีความเป็นนูนขึ้นมานะสำหรับใครที่เป็นสายหนังสาย สะสมของเล่นอะไรเงี้ยพี่ตั้มว่าไม่ไม่น่าพลาดไม่ควรพลาดเลยเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับอันนี้เป็นงานที่ดีมากๆนะ Wonder Woman and Robin นะครับ แฟนโรบินไม่ค่อยมีไปเร็วๆหน่อย Green Lantern เขียวนะ <laughs> Green Lantern ผู้หญิงนะครับอันนี้อ่ะแฟน Wonder Woman มีเยอะอยู่แล้วนะครับอ่ะเอาให้ดูนานๆหน่อยสวยนะเนี่ย จะติอะไรอ่ะคือสวยจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยงานแคมปัสพี่ตั้มว่าคราวนี้นะครับสำหรับ Justice League ผ่านนะครับไม่มีข้อโต้แย้งใดๆทั้งสิ้นนะครับเก็บได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็มาบอกแล้วเนอะสำหรับใครที่อยากจะหาการ์ดทองนะครับแล้วก็รูปแบบการสะสมต่างๆรวมถึงการเก็บสะสมการรักษาแล้วก็ขนมแคมปัสที่มาใหม่นะว่ามันมีอะไรยังไงบ้างนะครับก็ตามแบบนี้แล้วกันนะครับก็พอหอมปากหอมคอนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับติดตาม Tamtoys Channel ด้วยนะครับและอยากพี่ตั้มทำคลิปอะไรเกี่ยวกับของเล่นเกี่ยวกับงานไพ่ทาโร่ดูดวงก็มีนะครับก็ติดตามช่องของพี่ตั้มแทมทอยได้นะครับอ่าเริ่มถึงการถ่ายภาพด้วยนะครับพี่ตั้มก็ยังทำอยู่นะครับก็ถ้าใครอยากจะให้พี่ตั้มทำคอนเทนต์แบบนั้นก็ทักทายมาได้เลยนะครับไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมขอบคุณมากๆครับ